เมื่อเช้ากูฟัง พระอาจารย์สมทบพูดอยู่หน่อยหนึ่ง ท่านว่าพวกเราเนี่ยไปเรียกสีกากอฟสีกากอฟกัน จริงๆไม่ควรเรียกว่าสีกา เพราะสีกาเนี่ยมาจากคำว่าอุบาสิกา อุบาสิกาเนี่ยต้องมีศีลมีธรรม แต่อย่างกรณีก็ผู้หญิงชื่อกอฟเนี่ยมันเป็นมารอ่ะ ทำลายศาสนาไม่ควรเรียกว่าสีกากอฟ ควรเรียกสีอะไรดี สีกีกอฟ สีกี ไม่น่าเรียกสีกา เรียกสีกีดีกว่า พระ สีกีก๊อฟ นี่ อย่าเรียกสีกาเรียกสีกี เพราะสีกีของจริงเลย พระสีกีก๊อฟ นี่ เรียกสีกีเรียกสีกาไม่ได้อะสีกามันเป็นผู้ประพฤติธรรม สีกีมันเป็นผู้ประพฤติอธรรม นักข่าวมาเรียกสีกาเข้าใจได้ละเขาไม่รู้หลักธรรม อาจจะก็ลืมไปไง ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา การจะใช้คำเหล่านี้เนี่ยต้องเป็นคนที่ประพฤติตามธรรม ไม่ใช่ไปประพฤติอธรรมต้องประพฤติตามธรรม เอาไปว่ากูเรียกสีกีนะกูไม่เรียกสีกา สีกาไม่ได้ดูสุภาพไป มันดูแบบ ผู้ประพฤติศีลห้าอีนี่มันสีกีมันไม่ใช่ผู้ประพฤติศีลห้า อีสีกีก๊อฟ ใครสีกีก๊อฟคะพระไงสีกี สาวนิติการน่ารักมากนะคะ สาวนิติการที่ไหนราชภัฏการเหรอ เดี๋ยวถ้ากูไปเห็นแล้วกูไม่เห็นว่าสวยนะกูจะกระโถนเคลี้ยงให้ ปากพูดได้ไงจะถึงเวลาไปไม่ตรงปก กูเคลี้ยงเลยนะ แต่บีกากีก๊อฟเนี่ย มึงดูที่นะในรูปนี่สวยฉ่ำมาก สภาพตัวจริงคือถูลู่ถูกังสุดๆนึกว่าแดกหมูทอดแดดเดียวกูมาตลอดสะสมเวลาเป็นเวลา3 ปีเต็ม อ้วนฉุขนาดนั้น กล้าบอกสวยสันดาน ไม่มีหาอะไรตรงปกเลยจกตาทุกตรง ไม่ได้สักอย่างกูละงงมาก กูนึกว่าคนละคน เหนื่อยใจ อดีตเคยสวยอ๋อใช้คำว่าอดีตเคย แต่กูเห็นในคลิปล่าสุดเมื่อวานที่พระเอากระบอกไฟฉายตีหัวกระบาลตัวเองอะนะ กูก็เห็นมันอ้วนตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนเคยสวยนะกูก็เห็นสภาพมันก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่ในคลิปอะนะ
สภาพของคนโอ่งอะ
เออ จกตาสุดๆ
อะไรของมัน คือเข้าทาง
นางเป็นไทรอยด์อ๋อแน่ใจนะไทรอยด์ ไทรอยด์หรือไทแดก ว่าแดกฉ่ำมากกว่ามั้ง โอ้โหไม่สวยจะแซบ แซบมากถึงขนาดเอากระบอกไฟฉายตีหัว กูเห็นคลิปแล้วกูตกใจเลยโอ้ยตายอะไรกันละดิ กูว่าไม่ใช่พระแล้วนี่มันแพะแล้ว ไม่ใช่แพะรับบาปนะแพะรับกี พระงอนอ๋อ พระงอนคาพระเหลือง
ผมเห็นคลิปแล้วแบบ
กูฮามาก
แล้วในคลิปคือยังนุ่งผ้าเหลืองอยู่เลย
ใช่อยู่ในวัดด้วย ที่นั่นคือที่วัดด้วยห้องนั้นเป็นห้องรับรองแขกของวัด แล้วก็หลบมาดูแล แล้วคนที่ถ่ายคลิปคือลูก ของอีกากี กูไม่เรียกสีกาแล้วกูเรียกกากีแหละ คนอยากดังก๊อฟเข้ามาหาอาจารย์ทำยังไง กูก็ต้อนรับเลยไงกูอยากได้เงินมันไง เอาเงินมาอย่างเดียวทอแต่กูไม่เอากีมันนะ กูไม่เอากูรู้จักแยกแยะได้ แล้วกูก็ไม่ให้เงินมาด้วยกูไม่ให้ อยากได้เงินเหรอเดี๋ยวกูส่งหมูให้ไปขายหมูให้กู เดี๋ยวมึงก็ได้ตังค์ นั่นน่ะ เอาไปปักตะกร้า ขายเอาหมูอ่ะเดี๋ยวก็ได้ตังค์
สร้างอาชีพ
สร้างอาชีพสร้างงาน อยากได้เงินมากเท่าไหร่ไปเสิร์ฟไปขายน้ำพริกกูนะ เดี๋ยวกูส่งให้ราคาส่ง หรือไม่งั้นมึงปักตะกร้ากูก็ได้ไปกินคอมมิชชั่นเอา ตรวจบัญชีสีกากอฟมีเงิน 8,000 ก็มันเอาไปเล่นพนันหมดมันจะเหลือหาอะไรอ่ะ คนเล่นการพนันนะไม่มีคำว่าเหลือหรอกกูบอกให้ ที่มันทำทุกวันนี้ก็เอาไปจ่ายค่าพนันขันต่อมัน คนเล่นการพนันไม่มีทางได้ดีหรอกมีแต่ความหิวกระหายเงินแล้วมันจะมาซึ่งความล่มจมล้มเหลว เงินจะถูกจะผิดมันไม่สนใจขอให้มันได้เงินมาเล่นการพนันเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของมันไม่มีทางเลย และเส้นทางการเงินที่เจอกันเนี่ยนั่นมันแค่ที่โอนบัญชี ยังไม่นับรวมไอ้ที่ให้เงินสดอีก มีเงินหมุนเวียนในบัญชี385 ล้านน่ะ385 ล้านมึงคิดเอาแต่มันบอกว่ามันมีตังค์อ่ะ ขอเงินพระตลอดเวลามันเอาไปทำอะไรมึงคิดเอา คนติดการพนันมันทำอะไรได้หมดแหละปล้นชิงก็ได้ วิ่งราวก็ได้ ฆ่าคนก็ได้ อะไรยักยอกก็ได้ กันโชคก็ได้ มันได้ทั้งหมดอ่ะ เพราะมันมีความโลภอยากได้ ในใจมันอ่ะคนดีๆไม่มีใครเขาเล่นการพนันหรอกกูจะบอกให้ เรื่องพระกับสีกามีมาตรการป้องกันอย่างไรบ้างวิธีเดียวคือพระกลับไปที่ธรรมวินัย วิธีการป้องกันเดียวพระกลับไปทำตามพระธรรมพระวินัย ถ้ากลับไปทำตามพระธรรมพระวินัยเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้น จบเลยง่ายๆมีแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมึงไม่ต้องไปหาวิธีอะไรเลย ทุกวันนี้กูเห็นความปัญญาอ่อนของการวิ่งเต้นในการแก้ปัญหาเรื่องสีกากับพระ ทั้งที่วิธีการแก้ไขปัญหามันมีอยู่แล้วแต่ไม่กลับไปทำ ไม่กลับไปยืนตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้ากูงงมากทำไมถึงเลิก ทำไมถึงไม่ฟังคำสอน ไปคิดวิธีกันมากมายวิ่งเต้นกันสุดๆแต่ไม่กลับไปที่คำสอนพระพุทธเจ้า กูงงสุดๆเลยอ่ะไปหาวิธีอะไรกันอ่ะไปนั่งประชุมอะไรกัน กูงงธรรมวินัยมีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าทรงใช้วิธีทุกวิธีทางในการป้องกันให้ศาสนาของพระองค์เสื่อมอยู่แล้วมึงรู้ไหมว่าศาสนาเสื่อมเร็วเพราะอะไรเพราะไม่มีพระวินัย พระอานนท์จึงอาราธนาให้พระพุทธเจ้าบัญญัติธรรมวินัยแต่พระองค์จงยังทรงไม่บัญญัติเพราะอะไร เพราะว่าถ้าบัญญัติในเวลานี้ยังไม่เกิดเรื่องอะไรจึงไม่บัญญัติเพราะในขณะนั้นที่พระอานนท์ทูลขอ ยังเห็นว่าในขณะนั้นเนี่ยพระที่คุณธรรมต่ำสุดคือโสดาบัน จึงไม่จำเป็นต้องบัญญัติพระธรรมวินัย เมื่อเริ่มมีพระมากขึ้น เริ่มมีการทำผิดพระองค์ก็เริ่มบัญญัติไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นเหตุของความตั้งมั่นคงดำรงอยู่ได้อย่างยาวนานของธรรมวินัยนี้ ดังนั้นถ้าพระปฏิบัติตามธรรมวินัยศาสนาจะเจริญ ถ้าพระไม่ปฏิบัติตามพระวินัยศาสนาจะเสื่อม จะตั้งมั่นคงดำรงดังนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ใดบัญญัติพระวินัยศาสนานั้นจะอยู่ได้ยาวนาน กูเห็นไปประชุมกันตาตั้งเลยตาเหลือกหูตาปิ้นกันประชุมกันอย่างนั้นอย่างนี้หาทางออกกันอย่างนั้นอย่างนี้ แต่กูไม่เห็นมีใครกลับไปที่พระธรรมเลย กูไม่เห็นมีใครกลับไปที่พระวินัยเลย ว่าพระต้องเริ่มต้นในการเข้มงวดกับตัวเองกวดขันเจ้าว่าต้องกวดขันทุกอย่างต้องกวดขัน ในการกลับมารักษาศีลของตัวเองมากลับมารักษาพระวินัยของตัวเองอย่างเข้มขัดอย่างเข้มงวดฆราวาสญาติโยมทุกคนมีตำราเลยพระผิดศีลแบบไหนเรียกผิดศีลถ้าฆราวาสญาติโยมเห็นพระทำผิดศีลไม่ต้องไปทำบุญกับพระผิดศีลพระทุศีลแบบนั้น มันจบเลยมึงมันง่ายมากให้ฆราวาสช่วยกัน พระดีๆสนับสนุนไปเลยเยอะๆเต็มที่เลยพระชั่วๆไม่ต้องไปสนับสนุน กูเห็นมีคนถามกูมาเลยแล้วจะดูพระดียังไงก็พระดีไม่ดีก็ดูที่ศีลนั่นไงก็มึงมันโง่ไม่คิดจะศึกษาถามแต่ว่าดูยังไงดูยังไง กูสอนอยู่ตลอดว่าพระดีดูที่ศีล ศีลพระมีอะไรบ้างล่ะพระทำได้ไหมล่ะถ้าพระทำได้นั่นแหละเรียกว่าพระดี พระที่ปฏิบัติตามศีลทำได้จริยาวัดงดงามตามศีลตามวินัยนั่นแหละมึงเข้าไปกราบไปไหว้ไปบูชาไปถวายสักการะเลย โดยเฉพาะศีลที่เป็นไปเพื่ออะไรเพื่อพรหมจรรย์ ไม่ได้ดูยากหายดูง่ายจะตาย แล้วยิ่งเรื่องพระดูง่ายๆดูยังไงอีก มึงดูเลยพระที่ไหนทำเครื่องรางของขลังสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาพิธีกรรมทัดแก่ซัดลำบูชาไฟ ให้เครื่องรางของขลังอะไรพวกเนี้ยมึงไม่ต้องไปสนใจพระกลุ่มนี้เลยเดินออกเลย พระที่สนใจลาภสักการะชื่อเสียงเงินทองตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ นั่งขวนขวายกับยศกับเงินกัดเงินทองเงินตา มึงเดินออกเลยไม่ต้องไปทำบุญ ไม่เห็นจะยากหาอะไรเลย พูดจาแบบนี้เขาก็ด่าเขา อะไรไม่อยากฟังออก อย่าสารแหนมานั่งฟังกูไม่ต้องมานั่งด่ากู ออกไปเลย อย่ามาวุ่นวายที่นี่สันดาน รับไม่ได้ก็ใส่หัวกระบาลออกไปซะ ไปมุดพระเหลืองไอ้พวกประลาชิตมันไปรำคาญ ไปอยู่กับกีกากอฟนู่น อีกากีกอฟไปอยู่กับมันนู่นไปเอามันทำเมียนู่นไป สารแหนจริงๆ ไปอยู่กับไอ้สีกีกอฟนู่น ไปฟังมันพูดนู่น มึงจะได้หลงแบบเจ้าอาวาสพวกนั้นน่ะ ชอบแล้วนี่ ลุ่มหลงกับสิ่งที่ไม่ควรจะลุ่มหลง กูพูดให้ฟังกูเตือนให้ฟังไม่ฟัง กูพยายามบอกกูพยายามสอน ทำเป็นหูทวนลม ถึงเวลามึงก็มานั่งบ่นมานั่งด่า มานั่งน้อยเนื้อต่ำใจมานั่งหมดศรัทธา สันดาน แล้วเลิกพูดสักทีไอ้คำว่าพระอ่อนต่อโลกพระไม่ทันโลกพระไม่ทันสีกา พระไม่ทันสีกีเนี่ย เลิกพูดสักทีมันเป็นคำพูดตอแหล ไม่ทันโลกแล้วมานั่งสอนชาวบ้านทำหาอะไร ไม่ทันโลกแล้วมานั่งเป็นเจ้าคณะปกครองทำหาอะไร คนศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนเนี่ยจะเป็นผู้มีปัญญา ไม่โง่ ฉลาด กูจะบอกให้ ต่อให้ไม่สนใจโลกเลยแต่จะมีปัญญาฉลาดชาญฉลาดจะระแวดระวังภัยอยู่ตลอดเวลาเพราะอะไรเขาเป็นผู้มีธรรม คนมีธรรมจะประกอบด้วยปัญญาจะมีปัญญาเฉียบแหลมเฉียบขาดเฉียบคม คนอยู่คุกคีทางโลกสิปัญญาจะซามลงเรื่อยๆมีแต่ความโลภความโกรธความหลง แต่ผู้ที่ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมจะมีแต่ฉลาดมีความฉลาดปราดเปรื่อง รอบรู้โลกก็ไม่เท่ารอบรู้ธรรม เพราะธรรมนี้ปราบโลกได้ โลกปราบธรรมไม่ได้แต่ธรรมนี้ปราบโลกปราบกิเลสตัณหาได้ดังนั้นอย่ามาอ้างว่าไม่รู้ต่อกิเลสเท่าไม่รู้เท่าทันต่อกิเลสไม่รู้เท่าทันต่อโลกไม่รู้เท่าทันต่อโซเชียล กูก็ไม่ทันโซเชียลแต่ทำไมกูฉลาดได้ล่ะ อย่ามาพูดว่าอ่อน ถ้าอ่อนมึงจะเอาสีกีได้เหรอกูถามแค่เนี้ย กูเห็นแข็งโป๊กกันทุกตัวน่ะ มึงดูบิ๊กเต่าพูดสิ ผมเห็นพระเนี่ยแข็งแรงทุกรูปเลยนะครับ มึงดูนะอ่อนหาอะไรแข็งโป๊ก กูไม่รู้แดกไวกิ้งเข้าไปหรือเปล่า อายุป่านนั้นยังแข็งโป๊กอยู่ได้กูงงมาก แหมอ่อน อ่อนหาอะไร อ่อนจะไปสีกีได้ยังไง กูว่าแดกไวอากิ้งเข้าไป ชัวร์